ดอกไม้ที่สีชมพูอะพุ่มไม้มันจะเป็นพุ่มไม้แบบสีชมพูสีชมพู
นี่ไง ได้ละได้ละ เสียงอะไรวะ เฮ้ย
เอาเนื้อไปเพิ่มโอเค เอาต่อไปเราก็จะไป ต่อไป แซ่มันชื่ออะไรวะ
วิปอะไรสักอย่าง วิปวิปวิป stone knife <laughs> เอามาทำไมวะเนี่ย
วิโอ เวล15โอ้
เรียนโบล่าไว้ก่อน เรียนโบล่า ไปตัดไม้เพิ่ม นี่ มาแล้ววะ ขาหอกเลยแล้ววะล่าสัตว์กันใช่ไหม จะได้มีเนื้อกินเนี่ยล่าสัตว์ล่าสัตว์ ตัวที่มันล่าง่ายๆแองกี้ไหม แองไคโล
โอ้ล่าง่ายตรงไหน
ก็มันเดินช้าไงโมเลราท็อปมันเวล32เลยนะ แองไคโลเวล24อ่ะ
ดาบ โอ้
มาเอาหนังเอาหนัง ใจไปเอาตัวนั้นต่อเลยเดี๋ยวเอาหนังแบบ
เอ้ยทำไมมันไม่ขึ้น damage วะ
ก็ขึ้นอยู่นี่
ตัวแค่นั้น
นับ damage เลยไปล่าตัวนั้นต่อ
โอ้โหลาด
ลาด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 
มันกลัวป่ะ
<laughs> มา
เนี่ยเนี่ยเจอเสือมีแต่เสือ
เอา เอ้ยแต่เสือมันไม่ได้ขนน่ะล่าเหอะอย่างน้อยก็ได้หนังนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ตายง่ายกว่าที่คิดว่ะ
ครับโบล่าแป๊บ โบล่า
ใครร้องวะ
คุณใจครับอ่านเองพี่กันไม่ครับให้นะ
อ๋อ
<laughs> เอาหนังไม่พอจะให้ครับยังไง เอามาแล้วโปโตเซท็อป ทำอะไร
บ้านค้าง
Are you alright แปลว่าคุณไม่สบายใช่ไหม <laughs> ภาษาอังกฤษ เกรด4เฮ้ยตะฟัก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 
อะไร
ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ เอ้า มึงมามึงมา มึงมา นั่นแหละนั่นแหละเอามันเอามันให้น้องเอามันเอามันให้น้องเอามันเอามันเลยลูกพ่อ เอามันลูกพ่อเอามันเอามันเลยนั่นแหละเออ เออเก่งว่ะ
แต่มีตั้งเยอะตาย
อ๋อว่าเอาหนัง มันไปไหนแล้ววะเนี่ย ไอเสือ
นี่ครับให้ละ มาตัดครับตอนนี้ครับก็ เรียบร้อยขอบคุณครับอ้าว
อ้าว เฮ้
ไม่
ยเฮ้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 ย
เอ็นอีมันเอ็นใหญ่ไม่
ไหนวะ
NDI NDI
นู่นนู่นนู่นมันหนีไปนู่นนะ
อีมันเหลือแค่อีมันตัวเดียวละ เอ้ย อีมัน อะไรนี่มันวิ่งไปทั่วเลยนะ
I don't think you have any idea
ปัก
how fast I really am.
วะเฮ้ย
I'm fast as boy.
ชนทำไมเนี่ย
เอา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 
I'm fast as boy.
เอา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 
Still fast as boy.
เอาเอา มึงจะเอาเนื้อไหม มาเอานี่เนื้อ
นะเอา
นี่อยู่นี่มาเอาเนื้อดิ เนี่ยอยู่ตรงแคมป์ไฟเนี่ย
ไหนอะ
drop ไว้เนี่ย เดี๋ยวเราออกเดินทางกัน สร้างบ้านที่ไหนอะ ตามแม่น้ำไปไหม
ไปไป มีหัวใจเต้นด้วยเหรอวะ
ถ้าใจกดตัวเอ้ยถ้าใจกดคลิกขวามันจะเป็นการเพิ่ม speed ถ้ากดตัว C อ่ะมันจะร้องอย่าพึ่งนะ แล้วถ้ากดตัว C แล้วมันร้องสัตว์ที่ตัวเล็กมันจะหนีไปปล่อยเปิดโอกาสให้เราไอ้นี้ได้
ไหนวะมันเพิ่ม
เฮ้ย
speed ขึ้นตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยใจใจใจภูมิใจภูมิใจ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ระวังระวังระวังไอ้นี่ damage ไม่ค่อยแรงโปรโตเซียท็อปอะเอาไว้เดินทางเดียว damage ไม่ค่อยแรงต้องเอาคนสู้ ลงลงลง ใจลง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 ไปจัดการหมาป่าก่อนเคลียร์ก่อน มีหมดเลยเนี่ยหมาป่าเสืออะไรเนี่ย
What the fuck
โอ้ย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 
เอา
เอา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 
เอา เอาตายหมดเลย
โอ้ยเวรกรรม อะ เฮ้ย ของไม่ใช่อยู่ไหนวะ
ไกลๆนะเดิน
อันนี้เหรอ ใช่อันนี้ของภูมิใจ นี่ของพี่กันอยู่นี่
เฮ้ย
ใส่รีบวิ่งหนีเลยใจ แล้วรีบใส่เกียร์หมาเลยใจ เก็บของแล้วใส่เกียร์หมาเลย คาร์โบล่าไว้จะได้ปลอดภัย ไม่ตายหมดเลยอ่ะ
สูญเสียทุกอย่างนะตอนเนี้ย
ปั๊บ
แต่มันจะข้ามมาสองอันทำไมวะ
เฮ้ย สไปโน สไปโนอ่ะ ใจมาเร็ว แล้วมันสโนว์อาว ได้ไข่กินแล้วไป
เฮ้ยพี่กันจะวนกลับมาไหมกัน
ใช่เหรอ ไม่นี่
โอ้
โอ้ฟัก
เฮ้ยตรงนี้ก็ใช้ได้อยู่ทำเลตรงนี้
ใช้ได้ เข้าใจลงไปข้างล่าง
แต่ว่าพี่กันเนี่ย
ลงไปข้างล่างอะ
เดินอากาศ
ลงไปข้างล่างเนี่ยไปสร้างแถวแถวแม่น้ำก็ได้เนี่ย ใจอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่สไปโนมันไม่ตีเราก่อนหรอกมันอยู่แค่ตรงน้ำตรงนั้นแหละมันไม่มาตรงแม่น้ำหรอก
เนี่ยมาละ
แถวนี้แหละเราอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเก็บไว้เพราะมันรกตา เก็บพวกพืชแถวนี้มันรกตามากเลย
ไปละ เดี๋ยวพี่กันจะต้องไปก่อนละ
กลับมากี่โมงอะ
ไม่รู้ ประมาณ สองทุ่มครึ่งมั้ง
เดี๋ยวไปกันฟาร์มของอะไรก่อนแล้วกัน
ภารกิจต่อไปคืออะไรเนี่ย
เออ เรา
เราทำอะไรต่อไปอ่ะ
ยังไม่ได้จับอะไรเลยนะพวกตัวมีประโยชน์อันนี้เป็นการจับมาเล่นๆเฉยๆเป็นการฆ่าแม่มัน เป็นการได้ลูกมันมา
อ้าว
คือแม่มันตัวแม่มันมาตีพี่กันก่อนอะ
เออสไปโนนี่มันดูแบบมันดูเท่อะ
ฟอร์ด ใช่ นี่หนังเราไปล่าอะไรกันไหม ภูมิใจมีหนังเท่าไหร่อะ
เอิ่ม
มีเท่าไหร่อะขอหน่อย
24
เอ้ยไม่พอไม่พอต้องไปล่าอะไรละ
24 โบโตโซเซราทอป
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้ โอ้
ขอหนังขอหนัง
เฮ้ยเอาสไปโนแม่ง
แล้วล่างมันไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
อย่าเข้าไปใกล้มันอย่าไปอยู่ใต้ตีนมันแบบเทอรี่อ่ะ ไม่เอาไปทางนี้ดีกว่าไหมทางนี้ดูมีอะไรกว่าเยอะ
โอ้น้ำสวยจัด
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
อะไร
สไปโนอ่ะ
เอ้ย
เอา
เอ้า
ร้อย ฆ่าไหม
โห แต่แม่งเกิดบาดแผลด้วยว่ะสไปโนอะ
<laughs> ฆ่าไหมขึ้นไปที่สูงอ่ะแล้วฆ่ามันอ่ะ ยังอยู่ต่อไปก็น่าจะลำบากว่ะ
เอาดิ
จัดการเลย เจอพี่น้อง นี่โดนมาไอ้น้องอ้าวปีนไม่เป็น อ้าวขึ้นไม่ได้ โดนอุ้ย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 
ตูมเอ้า เอาตายแล้วเหรอ
กาก
ตัวกระ เอ้ากระจอกนะวะตายแล้วเหรอ
เตาแล้วก็เอาเหล็ก อุ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
หมู่บ้านที่พัง หาดิจะได้อัพเวล
Explorer Note นี่ไงเจอละ
ไหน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 
ดา เผาดา
ไอ้เดคูล่า
เนี่ย
อันนี้มันเนี่ย สีดูแปลกตากว่าชาวบ้าน พี่กันว่านี้แหละ นี่ไง ขอสัก50 20 30อ่ะ30หาอีกหาอีกมันต้องมีอีกแหละถ้ามีแถวนี้แล้ว ทำไมมัน T-pose อย่างนั้นวะน่ะ
ทำไมมันโพสวะ ทำไมมันโพสตัวอะไรวะน่ะ
นี่มันนกโมอาหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันเดินแบบ T-pose วะ
นกยูงเหรอ
ไม่ใช่ตัวบ้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ฮะ
แล้วมันมาทีบนกสีลุงเหรอจับดิฆ่าเลย
เอาไปไหนแล้ววะเอา
ฆ่าดิมใจฆ่ามันนี่ ฆ่ามัน
อะไรเนี่ย
มันเป็น rainbow อะ
โนสตาร์ออ
rainbow star ออติด <laughs> star ออติด เออกว่าจะแตก จ๋า เหล็กจะแตก เออ แตกสักที โอ้โหมันยังมีตรงนู้นอีก3ก้อน <laughs> และเนี่ย เฮ้ย
เอ้าเอ้ยเทเปิดตี มา
เอาหนังด้วยเลย ภูมิใจเหมือนคนงานในไซต์ก่อสร้างว่ะดำๆใส่แต่กางเกงแล้วมาขุดอะ โคตรเหมือนเลยเดี๋ยวค่อยมาขุดแล้วกันลงแล้ว
หิว ต้อนรับกูเหรอ ต้อนรับเหรอ
โอ้โห มีลายที่หน้าด้วยน่ารัก
เจอแซ่ฟาดดีกว่า
ตีตูดตีตูด
จะมาหาเพื่อนเลยเนี่ย
เฮ้ย what the fuck โปรโตเซทอปไล่กัด โทนี่ดากอน จะเอาเหล็กมาเอาเหล็กมาเอาเหล็กมาก่อน
ตามมาแล้วพาไปหาโลกกว้างไปหาที่กว้าง
ได้เครื่อง spoil เนื้อมาละตั้งไว้ตรงนี้เลย
ไหนว่ามันตามกูมามั้ยเนี่ย
แล้วเอาใส่เข้าไปแล้วกด
อยู่ไหนเนี่ยอันนี้ตามมา
เพลง <laughs> เพลงอย่างมันอะ
ตามมาตามมาอยู่ไหนเนี่ย ว่ายน้ำมาช้าจังวะ
มันหิวช้าจังวะเวลตั้ง60
ว่ายน้ำมาช้าจังวะ
เอ้ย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 
ไหนวะไม่เห็นมีตัวอะไรเลย ใน ต้องไปหาบ่อน้ำอื่นปะ แล้วมันจะเอามาได้ไหมฆ่ามันก่อน มาเป็นเพื่อนก็ไม่ได้
ไปเดินดูฝั่งนู้นบ้างไหมมีอะไรบ้าง เวลเท่าไหร่อ่ะ เวล68ไม่เอาแล้ว <laughs> ต้องป้อนหลายรอบ อะไรพลาทิโอซอรัสเวล40นี่ตัวนี้จับง่าย คุณใจครับธนูดิ
ตัวอะไรวะ
เนี่ย อ่ะพร้อมนะ เสียงเจอบอ
อ๋อปฏิบัติการ
เดี๋ยวค่อยไปจับแล้วกันเจอบอ นี่น่าจะจับไม่ยากนะ อยู่ไหนวะนี่ไง แค่อยู่บนที่สูงแล้วก็ยิงจับไม่ยากหรอก มันล่วงไปข้างล่างอะมันใจ นี่สวยดิ
อ้าว
อ้าวมันใจมาเลย เปิดก่อนได้เปรียบ อุ้ย ว้าวอุ้ย เฮ้ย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  มันตีโดนเหรอเนี่ย อ้าว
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 เอ้า
อ้าว
อะไรของมันวะ
อ้าว สลบง่ายเหมือนกันนี่หว่า อ้าวตัวนี้มี trait คืออะไรมี frail มี frail คืออะไร A creature has frail melee gene are more likely to inherit the lower of its parent melee stat.
เฮ้ยเจอบอ
The fuck
เฮ้ยไอ้นี่มาไงเนี่ย
แวะ แวะ
แวร์แวร์อิสแวร์แวร์อยู่ไหนวะ เนี่ย
มีตัวเดียวเหรอ อ๋อ นี่ไง
มีตัวลูกด้วยเมื่อกี้เห็นอยู่
นี่ งั้นเอาตัวพ่อสลบก่อน เฮ้ย ไม่ต้องยิงต่อยก็พอแล้ว
ยิง
นี่ สลบแล้ว
แต่ตัวลูกค่อยจับ
เออ เรายังไม่ได้ตั้งชื่อเผ่าเลยนะใจ เผ่าแล้วชื่อว่าอะไรดี
สตาร์ท นะ
เผ่าแล้วชื่อว่าอะไรดีมใจ
ไม่รู้
เฮ้ย ช่วยคิดหน่อยดิ
เซเว่น
ไม่เอา
ไม่รู้ว่าอะไรวะ บทตด สตูดิโอ
ปวดตด คำว่าปวดพิมพ์ยังไงวะ ตั้งชื่อว่าตดแล้วกันตดสตูดิโอ
มาเร็วพวกดำ
<laughs> เผาตดสตูดิโอ <laughs> เฮ้ย นี่ไงได้แล้ว
เอ้ามึงจะตายเหรอ
เออเพิ่งตายเมื่อกี้เลย
เอ้าอะไรวะกูตายอีกแล้ว แล้วภูมิมันสกูจะโคพุทอยู่ไหมเนี่ย
สตุด ไม่รู้อะ
ชิบหายละภูมิมันสกูพุทกู เฮ้ยมดมาอีกแล้ว เฮ้ยแอนดิวสคัดอีกโอ้ย
อุ้ย damage แม่งเบากว่าตัวพี่กันอีก อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย อย่าบังดิอย่าบังเวลก็แค่20นี่จะมาอวดดีเฮ้ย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 เอ้า
เอ้า
ไอ้สัส ไม่
เฮ้ยซิกัน fuck you man อ้าวตายเลย เรือปิดคลิปได้ยังไง
ปิดคลิปก็ได้แล้วมั้งเนี่ยเราก็ได้พาทิโอซอรัสเนี่ยขอลองความสามารถมันก่อนมันทำอะไรได้เนี่ย What can you do my man?
เอ้ย yeah ได้ปลามะละกอมาอีกตัวละอีกตัวละ ก่อนจะปิดคลิปขอจับอีกตัวนึงแล้วกัน
เจ้าทำอะไรได้บ้างเนี่ย
นักรบในน้ำ ป่ามะละกอ
นักรบเฮ้ย ขอคราฟสมิตตี้ก่อนได้ไหมก่อนปิด นี่ไง ได้มาแล้ว ของสำคัญที่สุด ที่สุดใช่ที่สุด
นี่ตัวนึง
นี่ได้มาแล้วไอ้น้อง ครับได้เยอะแล้วทีนี้ เหลือแค่เรียนเอ็นแกรมพระเจ้า นี่อะไรเนี่ยต้องเรียนไหมเนี่ย
มึงจะตามคุณมาทำไมเนี่ยมึงก็ไปวันเดอร์ลิงของมึงดิ
เนี่ยเจออะไรน่าสนใจด้วย
อะไรเพี่ยน
นี่
โอเคไปมะละกอ005แล้วก็
ทำไมเสื้อเป็นมันนีออนเนี่ย
เอออยู่ไหน
นี่ใจดูพี่กันได้เลยน่าสนใจมาด้วย
ก็เอาเบอร์รี่มากินเลย
นี่ใจมาที่เต็นท์เร็ว นี่ เฮ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
งู
งูอีกแล้วโอ้ยแล้วมึงทำไมต้องมาเล็งแต่กูวะ
งูยักษ์ร้าย
โอ้กระจอกจริงๆดูนักรบนัมเบอร์วัน
เอาแล้วเตาไปกันน่ะ ไอ้งู โอ้ยเพิ่งคาบมาตะกี้
เอ้า
แทนที่ได้ย่างเนื้อกินเอาใหม่มันใจเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แทนที่ได้ย่างเนื้อกินเนี่ย
ตัวนำรบ นักรบกันนัมเบอร์วันกูไปฆ่าดิ
งูนรก นี่ใจดู
เอ้ย
<laughs> ฝันร้ายปลา <laughs> เอาเนื้อมาใส่ดิ
เฮ้ยป่ามะละกอวะเนี่ย
นี่แหละปลามะละกอ
ไม่นะ
ใส่เนื้อเลยอุ้ยไม่
โอ้ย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  นัมเบอร์วัน
นัมเบอร์วันนักรบ
ปิดคลิป
ปิดคลิป
โอ้แบบ
ถ่ายปกคลิปด้วยตรงนี้แหละ เฟี้ยวฟ้าวเลยน้อง
ไป ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับท่านผู้ชม
บ๊ายบาย